กลับมาแล้วเว้ย หือ
ยินดีต้อนรับกลับนะโอไลออน มีของฝากติดมือมาด้วยไหมอะ กลับมาแล้วค่ะ ใครนี่ ญาติของคุณโมลินงั้นเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าแม้แต่เด็กเล็กขนาดนี้ก็ยังจะ
พ่อง ยัยนี่อยากจะรู้อยากจะเห็นเกี่ยวกับโลกภายนอก เค้าก็เลยฝากให้ฉันมาดูแลก็แค่นั้นแหละ
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จริงสิ เอาลูกอมหน่อยไหมจ๊ะ
เป็นคุณป้าเหรอ
เหนื่อยหน่อยนะคะ ไม่หรอกค่ะ ฉันอาเรด้า ส่วนคนที่ห้อยหัวอยู่นั้นคือคุณซูเคะค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ แล้วหนูมีชื่อว่าอะไรหรอ โมลินค่ะ เอ๊ะ แย่ละสิ
อุ คือคนที่บ้านเกิดโมลิน พวกเขาจะเรียกโมลินเหมือน ๆ กันหมดน่ะนะ ก็นั่นไง เหมือน ๆ กับคาคุอะไรซักอย่างของเธอนั่นแหละ ฮ่า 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 ฮ่า
อ๋อ ชื่อโมลินเป็นชื่อประจำเผ่าหรอกเหรอเนี่ย ถ้างั้นชื่อจริงๆของตัวเองมีชื่อว่าอะไรงั้นเหรอ คือเรื่องนั้น ทำยังไงดีอ่ะ หืม เป็นอะไรไปน่ะโอไลออน
เปล่า ไม่มีอะไร ก็แค่เกือบถูกปลดผนึกเฉย ๆ น่ะ
ปลดผนึกอะไรยะ
โกะโมริน ชื่อของยัยนี่คือโกะโมริน
เอ๋ น่ารักจังเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ โกโมลิน โกโมลินค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ ทุกคนคะ เตรียมโต๊ะน้ำชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ น้ำชาฝีมือคุณโมลินคิดถึงจังเลยอ่ะ คือเดี๋ยวอีกไม่นานดิฉันต้องไปเป็นที่ปรึกษาให้กับทางกิลด์และมันจะต้องวุ่นวายเอามากแน่ๆ ดิฉันเลยไปขอความช่วยเหลือจากทางบ้านเกิดมานะคะ ซึ่งนั่นก็คือโกโมลินอย่างนั้นเหรอคะ
ตระกูลโมรินน่ะ เป็นพวกเหนือมนุษย์ไร้ที่ติกันหมดทุกคนนั่นแหละ ถึงจะเห็นเป็นเด็กแบบนี้ แต่เรื่องงานบ้านหรือเรื่องเวทมนตร์ก็ทำได้หมดเลยล่ะนะ
เอ๋สุดยอดสุดๆไปเลยนะคะเนี่ย ถ้ามีเด็กคนนี้อยู่ด้วยแล้วแล้วก็ถึงดิฉันจะไม่อยู่ก็หายห่วงค่ะ
ก็นั่นแหละ เพราะงั้นก็ขอฝากดูแลยัยนี่ด้วยล่ะ
ค่ะ ถึงพวกเราจะเป็นฝ่ายถูกดูแลแทนก็เถอะนะ นี่โกโมลินจัง ถ้าเกิดไอ้หมอนี่มันจะทำอะไรเธอขึ้นมาแล้วก็ให้รีบๆวิ่งหนีมาห้องพี่ทันทีเลยนะ
สัส เอาล่ะ อ้า ผ่อนคลายจริง ๆ นอนบ้านตัวเองนี่แหละดีที่สุดละ
ขอบคุณที่สละเวลาร่วมเดินทางไปกับดิฉันนะคะ
หือ ไงพูดงั้นล่ะ
เปล่าค่ะ ก็แค่การเดินทางไกลมันคงจะเหนื่อยน่าดูใช่ไหมล่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวคืนนี้ดิฉันจะช่วยรักษาอาการเหนื่อยล้าให้ก็แล้วกันนะคะมาสเตอร์
โห หายากนะที่จะเห็นเธอเป็นฝ่ายรุกแบบนี้ ก็เอาสิ เดี๋ยววันนี้ฉันจะจัดหนักจัดเต็มให้เอง
อรุณสวัสดิ์ค่ะมาสเตอร์ เมื่อคืนดูท่าจะสนุกสนานมากเลยนะคะเนี่ย ถึงขั้นทำเอาร่างนั้นขยับไม่ไหวเลยซะแบบนั้น เดี๋ยวขอให้ร่างนั้นได้นอนพักต่ออีกสักหน่อยจะได้หรือเปล่าคะ
อะ โอ้
ถ้าเช่นนั้นอาหารเช้าจะรับเป็นอะไรดีคะ
เอาเป็นเธอละกัน ว่าไปนั่นนี่ ฮิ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 
เข้าใจแล้วค่ะ ขอให้ทานให้สนุกนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันจะได้ซะที่ไหนกันล่ะเฮ้ย อย่างน้อยก็ต้องรอสักสามปี ไม่สิ สองปี
ทำไมล่ะคะ ตามปกติในวัยเช่นนี้ก็สามารถแต่งงานได้แล้วนะคะ
ช่างหัวเรื่องนั้นแล้วรีบ ๆ ใส่เสื้อผ้าเหอะน่า เมื่อกี้ฉันแค่พูดเล่นเฉย ๆ โอเค
เหตุใดถึงได้ดูตื่นตระหนกแบบนั้นกันล่ะคะ มาสเตอร์ รุนหวัดโอไลออน โกโมลินสบายดีไม่เป็นไรใช่ไหม โอไลออน อีตาโรคจิต ไอโลลิคอน คนอย่างนายนี่มัน
ไม่ใช่เว้ย เฮ้ โกโมลิน มาช่วยอธิบายให้ยัยนี่ฟังที
มาสเตอร์บอกว่าอยากจะทานฉันเป็นอาหารเช้าน่ะค่ะ
ทำไมว่าเช่นนั้นล่ะแม่นาง
เห็นไหมล่ะ ชัดเจนเลย อีตาโรคจิต อือ หนวกหูจัง